สวัสดีมิตรสหายทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วิดีโอนี้เป็นขับคิดวิเคราะห์ดีกว่า นะเพราะว่าฝนตกกำลังดีเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสุโขทัยนะ และกำลังจะไปทำงาน เดี๋ยวจะถ่ายจนกว่าผมจะจอดรถก็แล้วกันนะครับ จะได้ให้ดูด้วยว่าผมคิดอะไรขณะที่ ขับรถเข้าไปใน ที่มีคน สถานที่ที่มีคนเดินพลุ่งพล่าน นะอย่างเช่นหน้าโรงแรมผม บยกสกายโอเค ก่อนออกตัวมองหลังด้านขวาให้เรียบร้อยนะ มองซ้ายด้วยก็ดี มองให้หมดเลยว่างไป ด้านหน้าไฟเขียว17วินาที เท่าไหร่ไม่รู้ แต่คิดว่าทันนะ เราประเมินได้เพราะว่ามันเป็นเวลาอ้าว8วินาที ค่อยๆไป ทางมันเปียกๆชุ่มๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ถนนเปียกๆใหม่ๆนี่แหละอันตรายเลยขอให้ระวัง ผมกำลังจะตรงไปนะ มี X-Max ไปทางขวา โอเคขวาว่าง เวลาที่ ผมขับรถนี่ แล้วจะเปลี่ยนเลนเนี่ยนะ ผมจะมองข้างหน้าข้างหลังพร้อมกันนะครับ ไม่ยากไม่ยากท่านใดบอกว่าทำไม่ได้ฝึกเอาครับฝึกเอา ผมไม่ได้มีทักษะอะไรพิเศษมากมายเลย ผมยังฝึกได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีทักษะมากกว่าผม หรือว่าเรียนรู้อะไรได้เร็ว น่าจะ ทำได้ง่ายกว่าผมเยอะนะครับ มองหลังซ้าย มองกระจกและมองข้างหน้าไปในตัว มองพร้อมกัน ดูนะดูนะระวังระวัง ด้านหลังขวาว่างนะแต่ผมยังไม่ออกไปนะครับ ผมยังคงวิ่ง ใช้ความเร็วพอๆกับเพื่อนร่วมทาง ไม่จำเป็นต้องแซงอะไรนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ข้างหน้าไฟเลี้ยวมันค้างหรือไงนะไอ้รถกระบะคันนั้นน่ะ โอเคเพื่อนเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้สัญญาณเราแล้วคนข้ามไม่มีไป ข้างหน้าเหลือกี่วินาทีไม่รู้นะ จอดแล้วจอดแล้ว ผมออกขวานะครับว่าไงเพื่อนมีใครออกมาไหมซ้ายไม่มี ไฟเขียวตรงนะ ระวังจอดไหม จอดเลี้ยวขวาไหมไม่มีไป โตโยต้าตัดเข้าซ้าย ผมซ้ายด้วย หลังว่าง หน้าว่าไงว่างหมด ไป ตรงนี้ถนนเปียกชุ่มๆเล็กน้อยนะ ไม่เพียงพอที่จะทำให้เรารื่นนะครับ ไม่รู้พูดเร็วไปหรือเปล่า เมื่อกี้ผมพูดว่าถนนมันเปียกๆชุ่มๆไม่ได้เพียงพอที่จะทำให้ รถเราลื่นนะ แต่ยังไงก็ตามนะมันต้องระวังอยู่ดี เอาละข้างหน้าไฟแดงนะ เพื่อนๆเขา เลี้ยวซ้ายกันซึ่งผมจะเลี้ยวด้วย เอาละ จอด ไฟเขียวเลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ไปกันล่ะพวก อ้าวมันดับแล้วนี่หว่า โอเคระวังระวัง ผมจอดรอเขาตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปครับไม่ต้องไป จอดตามแท็กซี่ ขาผมถึงนะสบายสบาย ที่นี่เป็นสามแยก เขาเรียกอะไรวะ ยมราชใช่ มันจะมีรถไฟ และในวันธรรมดาจะถือว่าเป็นวันที่ติดค่อนข้างจะไม่ได้สาหัสนะครับ กลางๆอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีทางยกระดับอยู่ข้างบนด้วย ทำให้แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของปริมาณรถไปได้พอสมควรนะ ถนนเปียกใหม่นี่เพื่อนๆต้องระวังนะครับ ที่ฝนเพิ่งตกนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำนี่มันจะเป็นตัวทำให้ลื่นเลย นั่นคือส่วนหนึ่ง แต่หลักๆแล้วอะไรน้ำเมื่อผสมกับ อะไรก็ตามที่มันอยู่บนท้องถนนนะอย่างเช่นคราบน้ำมัน ฝุ่นเศษดินเศษหิน น้ำโดนอะไรก็ตามครับมันจะทำให้ลดแรงเสียดทานไปเยอะเลย ใช่โดยเฉพาะ คราบสกปรกอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อมันตกเปียกๆใหม่ๆเนี่ยตามหลักแล้วถนนจะออกแบบให้ตรงกลางนี่มันจะ สูงๆหน่อยด้านล่าง ด้านข้างนี่มันจะ เป็น ลาบลงมาลาบลงมาเอียงลงมาเพื่อให้น้ำมัน ไม่ได้เกาะถนนพูดง่ายๆคือให้น้ำมันไหลออกด้านข้างนั่นเอง แล้วเมื่อ ฝนที่มันตกใหม่ๆนี่มันยังไงรู้ไหม มันก็เอาพวกเนี่ยที่เป็นฟองเห็นนะคราบน้ำมันคราบสกปรกทั้งหลาย ลงมาด้วย <laughs> ตัวลื่นครับตัวลื่นบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาดูรถไฟกันนะ ดูว่า รถไฟขบวนนี้จะเป็นรถไฟที่ไปที่ไหน ตอนนี้รถไฟมานะ มันไม่มีไฟแดงให้ดูนะครับหลังจากนี้ไปเพราะว่าเราถือว่าเรามาทางตรงแล้วเนี่ย แต่จริงๆเลนนี้บังคับเลี้ยวซ้ายนะ <laughs> คือเลี้ยวเข้าทางด่วนนี่แหละ อย่าไปหาฝ่านะครับที่กั้นรถไฟ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ราวนะ ทำไมลุงไม่รอดีๆล่ะลุง หรือว่าลุงจะมาฝั่งนี้มาจอดฝั่งนี้งั้นเหรอ อ๋อผมเข้าใจแล้ว ลุงเขาจะข้ามถนนลำบากครับมีโอกาสข้ามก็ข้ามมาก่อน จะได้ข้ามถนนได้ง่ายๆ โอ้ยหูลุงเขาเป็นอะไรอะ หูลุงเขาใหญ่นะเนื้องอกเหรอ กรุงเทพสวนสนประดิษฐ์พัฒน์ ที่ไหนวะ ประดิษฐ์พัฒน์มันก็ฝั่งซ้ายผมมือนี่ ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยประดิษฐ์พัฒน์ ไป ลุงเข็นไปแล้วครับเดี๋ยวดูกันนะมันยกขึ้นไหมบางทีมันยกไม่ขึ้นแล้วมันล่วงลงมา ใครจะไปรู้ <laughs> ตามสาวยาคูไป ขอเข้าหน่อยนะพี่ชายผมเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งนะครับ เอาล่ะเม็ดฝนเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว55 วินาที ผมอาจจะต้องรีบหน่อยนะ ขอออกขวาตาม X-Max ไป ว่างไหมว่างไหม ว่างสวยไป นครปฐม ตกแล้ว โอเค เม็ดยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่เพียงพอที่จะทำให้เปียกได้ ผมอาจจะต้องถอดหมวกคุณหมีมาตาก เมื่อถึงที่หมายแล้ว ไฟเขียวอยู่นะ จอดไหมจอดไหมจอดแล้วจอดแล้ว โอเคว่างครับ เกิดช่องว่างระวังด้วย คันนี้ยังไงไม่มีกระจกนะระวังด้วยคันนี้เขาไม่เห็นหลัง แต่ถามว่าเขาได้ยินเสียงรถผมไหมก็ไม่แน่นะเขาอาจจะฟังเพลงอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าเขาฟังเพลงแบบ ยังไงอะแบบดังๆเนี่ยมันเขาไม่ได้ยินนะ โอเคไป ผมก็กลัวรถผมลื่นนะ โอเคมีรถด้วย ว่างไหมว่าง มีใครเลี้ยวเข้าซอยไหมด้านขวาไม่มี มีจอดไหมมีจอดไหม มีแววว่าจะจอดนะยางผมไม่ดีนะผมต้องระวัง แล้วสเตอร์รถผมนี่แบบ แรงทดสูงมากอ่ะ <laughs> หน้า14หลัง46มีใครบ้างเขาใส่สเตอร์แบบนี้ถ้าไม่ใช่สาย stunt โอเคฝนไม่ตกแล้วครับไม่ต้องรีบ คันนี้ยังไงนะจะเอายังไงดีแท็กซี่เขาหลบให้อยู่นะ ออกไหมไป สาย2ขึ้นสะพานนะครับตรงนะผมจะชิด ซ้ายละ อ้าวสาย2อ๋อจริงด้วยสาย2ไม่ได้ขึ้นสะพานผมลืมไป ครับ มันไม่ได้ขึ้นสะพาน มองหลังให้เรียบร้อย ซ้ายขวา CB 500X 1จอดไหมเทสลาจอดไหม สาย2ลอดใต้สะพานนะครับเลี้ยวขวานะ มีไหมไม่มีว่าง โอ้ยแอร์กรุงทองหนาวอ่ะ มองหลังซ้ายครับมองหลังซ้ายคันนี้ยังไงจอดใช่ไหม ข้างหน้ารถเมล์จอดนะ511จอดเปล่าจอดเปล่ามีคนข้ามไหม จะข้ามไหมพี่ชายโอเครถเมล์ขวางอยู่เขาข้ามไม่ได้ครับมาปาเจโร่มา รถเมล์ขวางเขาอยู่เขาข้ามไม่ได้ แต่ก็ระวังหน้ารถเมล์นะเผื่อมีคนข้ามหน้ารถเมล์ เอาล่ะตรงนี้โอ้โหดู สังเกตไหมเป็นฟองฟอดเลย นี่แหละครับคราบน้ำมันคราบอะไร มองให้หมดโอเคข้างหลังหนึ่งมอไซค์ ไป น้ำนี่ว่า ระวังคนข้ามนะ ระวังระวังสามล้อเลี้ยวซ้าย ผมออกขวานะผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีรถนะครับมีรถข้ามรถกลับรถป่ะ รถเลี้ยวเข้าซอยอะไรสักอย่างหนึ่ง ผ่านไปหมดแล้วนะ ซ้ายว่างไหม โอเคว่างไป ยังไงนี่แท็กซี่จอดขวางไหม จอดแช่เจ้าเดิมครับแท็กซี่เจ้าเดิม ที่นี่ ไม่จอดแช่ไม่ใช่แท็กซี่ ไม่รู้ดิแท็กซี่ที่นี่แม่งชอบจอดแช่วะ นายไม่วิ่งไปหาที่อื่นหรอเพื่อนเอ้ยไม่มีใครขึ้นหรอก มีแต่ชาวต่างชาตินะเขานอนกันอยู่ ถ้าจะขึ้นแท็กซี่ที่ประตูน้ำนะครับท่านห้ามพูดภาษาไทย ท่านต้องพูดภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็ภาษาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่งั้นไม่ได้ขึ้น ต่อให้หน้าท่านจะเป็นคนไทยก็ตามนะพูดภาษาอังกฤษไปมันรับหมด <laughs> โอเคเรียบร้อย ถนนเปียกนะครับมีเด็กนะข้างหน้านู่นๆแก๊งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เหมือนจะจอดนะ โอเคบาย ว่างไม่มี
เป็นผ้าสีขาวใหญ่ๆเลยครับ นักศึกษาก็จะมาเขียนบอกรัก
ไม่มีคนเยอะเท่าไหร่นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเลี้ยวเข้าไปเลย ระวังแค่เด็กนั่นแหละมันจะหลุดมือพ่อแม่ออกมา ตรงนี้เก็บร่มนะครับรถคันนี้เก็บร่มนะ โอ้โห แสดงว่าที่ใบหยกนี่ตกหนักเลยนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ไอผมไม่อยากเอาขาลงน้ำสักเท่าไหร่หนึ่ง เตรียมเลยคันนี้จะจอดไหม เขาอาจจะเห็นอะไรสักอย่างแล้วเขาก็จอดนะ อ้าวครับไม่จอดครับเลี้ยวแล้ว มีรถไหลลงมาไหม บางคันเบรกเพลือดลงมานะก็มี ระวังไว้ให้ดี เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายจอดไหม ระวังเขาออกตัวแล้วอะไรสักอย่างหนึ่งมันไหลลงมา โอเคไปแล้ว ถึงที่หมาย ทีนี้เราก็ โอ้เตะรถตัวเอง <laughs> เราก็ไปหาที่จอดกัน ไหนวันนี้ผมเตะตรงไหนไปเมื่อกี้ โอ้ บาดเจ็บสาหัส โอเคมองเข้าไป ลองกะคร่าวๆดูซิโอ้โหว่าง สบายครับ ไป let's go เอาละ ขับคิดวิเคราะห์หมดเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชม สนุกกันไหมถ้าสนุกก็ขอขอบคุณที่รับชมแล้วกัน สวัสดี